สวัสดีครับ อยู่กับผมวิษณุไม่ขี้จุแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบบอลเดี่ยวตัวเดียวเน้นๆนะฮะ กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแล้วกดติดตามนะครับ ท่านจะได้เจอกับผมแบบนี้ทุกวัน ในช่องวิษณุไม่ขี้จุแน่นอนครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลย
Trust your heart.
คำว่าแชมป์ไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่มาจาก การแสวงหาและสามัคคี สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วิษณุไม่ขี้จุแน่นอนนะครับ ทางหน้าช่อง YouTube ของเรานะครับ กับบอลเดียวตัวเดียวเน้นๆนะฮะ วันนี้นะครับมีบอลถ้วยโคปาเดลเรย์นะครับ การพบกันของ 2 ทีมใหญ่นะครับ จากเมืองมาดริดนะฮะแอตเลติโกมาดริดนะครับพบกับ รีมาดริดนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์คู่ VIP ประจำวันนี้ เราไปอัปเดตผลงานที่เราได้ให้ทางหน้าช่อง YouTube กันสักหน่อยนะครับ ผลประกอบการเมื่อคืนนะครับอิ่มกันไปนะครับ กับบอล FA ครับอังกฤษนะฮะเรากดไปที่เอเวอร์ตันนะครับราคา 0.5 นะครับคู่นี้นะครับจบกันไปที่สกอร์1-0นะครับเอเวอร์ตันชนะคริสตัลพาเลซไปทำให้วินในกลุ่มก็ยิ้มแป้นไปเลยนะจ๊ะแล้วเราก็มีอีก 2 วินนะครับที่ส่งเข้าไปในกลุ่ม VIP ของเรานะให้คู่นะครับฮิโรนานะครับเจอกับราโยนะครับเบยากาโน่นะฮะฮิโรนานะครับบุกไปชนะ3-1นะครับแล้วก็มีคู่เช้านะครับเป็นบอลเอเชียเรานี่นะครับเลบานอนนะครับเจอกับจีนนะครับเรากดสกอร์สูงไปนะคู่นี้จบสกอร์อยู่ที่ 0-0 นะครับก็ไม่ทำกำไรไปนะครับส่วนตัว VIP นะครับกับตัวดึกนะแก้มือของบอลจีนนะครับก็ทำกำไรเอาคืนให้แล้วนะครับเพื่อนๆในกลุ่มนะแล้วใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมาเป็นสมาชิกในกลุ่มเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทักทายสอบถามกันมาได้นะฮะมาครับเราไปลุยบอลเดี่ยวตัวเดียวเน้นๆของเราค่ำคืนนี้กันดีกว่านะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับเปิดบ้านเจอกับรีมาดริดนะครับราคาแรกเปิดมาอยู่ที่รีมาดริดนะครับต่อราคาอยู่ราคา 0.25 นะครับหรือราคาปอๆนั่นเองคู่นี้นะครับทำการเตะกันเวลาตี 3นะครับเตะดึกหน่อยนะเราไปดูสถานการณ์ปัจจุบันนะครับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันสักหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับ 5 ของตารางนะครับมีอยู่ 38 คะแนนยิงไป 39 นะครับเสียไป 23 นะครับส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนะครับอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับมีอยู่ 48 คะแนนยิงไป 40 เสียแค่ 11 เองนะฮะแล้วผลงานนะครับที่คู่นี้เจอกันนะครับ Head to Head 10 ครั้งหลังสุดนะ แอตมาดริดนะครับชนะเรอัลมาดริดได้แค่ 2 ครั้งนะครับแล้วก็เสมอไปถึง 4 นะครับแพ้ไป 4 ครั้งนะครับ ราคานี่ครับนะครับข้ามกำแพงไปได้ 5 ครั้งนะฮะก็เสียราคาไป 4 ครั้งนะครับแล้วอีก 1 เกมก็เจ้านะฮะคู่นี้หน้าบอลมักจะออกสกอร์ต่ำนะครับออกต่ำไปถึง 7 เกมก็สูง 3 เกมนะ แล้วผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับของทั้งคู่เลยนะครับ ทุกรายการนะครับ เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับ5นัดล่าสุดนี้นะครับชนะไป 2 เกมนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 เกมนะครับข้ามราคาแฮนดิแคปไปได้ 2 เกม เสียราคาอยู่ 3 เกมนะครับแล้วก็จบหน้าบอลออกสูงไป 4 เกมนะฮะส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ งาน 5 นัดที่ต้องบอกว่าดีสุดๆเลยนะ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเก็บชัยชนะไปถึง 4 เกมนะครับแล้วก็เสมอไป 1 เกมอัตราการข้ามราคาแฮนดิแคปนะต้องบอกว่าไม่ค่อยที่จะน่าพึงพอใจเท่าไหร่นะครับข้ามราคาไปได้แค่ 2 เกมนะฮะก็เสียราคาไปถึง 3 เกมนะครับบอลออกสูง3จบต่ำ2คู่นี้นะครับต้องบอกว่าเพิ่งเจอกันมาครับในบอลซุปเปอร์คัพนะฮะก่อนที่จะเป็นนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับที่เอาแชมป์ไปนะครับชนะบาร์เซโลนานะครับไปด้วยผลสกอร์4-1 เลยนะ คู่นี้ครับเจอกันรอบแรกนะครับก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับที่เสมอไปกับแอตเลติโกมาดริดนะครับด้วย3-3นะครับก่อนที่จะต่อเวลาแล้วก็ชนะไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูราคานะครับย้อนหลังกันสักหน่อยนะครับ แอตมาดริดนะครับถ้าเล่นในบ้านนะฮะแล้วเรทราคาอยู่ที่เสมอนะครับเก็บชัยชนะไป3ครั้งนะฮะ ข้ามกำแพงราคาแฮนดิแคปไปได้3ครั้งนะครับแล้วก็เสีย1เสมอ1นะเจ้าไป1เกมส่วนทางด้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเอาออกไปเยือนแล้วต่อราคาเสมอนะครับจาก5เกมนี้ข้ามราคาแฮนดิแคปไปถึง4เกมนะแล้วก็เสียราคาไปแค่1เกมนะฮะคู่นี้นะครับมักจะออกเสมอกันนะครับ ดูจากเรทราคานะที่โต๊ะได้เปิดมาตอนนี้นะครับราคาบอลแบบนี้นะครับแน่นอนนะฮะบอลสามหน้านะครับผมเรทราคานี้นะฮะส่วนตัวนะเองยังชอบไปทางเจ้าบ้านนะครับแอตเลติโกมาดริดนะค่อนข้างที่จะเล่นในบ้านดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะมักจะออกเสมอกันเป็นส่วนใหญ่นะครับณตอนนี้นะครับน้าวิษณุไม่ขี้จุแน่นอนนะครับยังชอบไปทางเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดนะฮะแล้วสุดท้ายยังไงนะเหมือนเดิมนะครับนะขอเช็คราคาดีๆค่าน้ำสวยๆกันครับเผื่อมันไหลขึ้นไหลลงยังไงนะฮะเจอกันในกลุ่มนะครับ การแพ้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การชนะแบบง่ายๆก็ไม่ใช่เรื่องดี จัดไป